เอาเลยนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ ผมนะครับนายซิกเกอร์นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการลง mod Hollow Knight Silksong นะครับ ที่เป็น mod ภาษาไทย ผมขอย้ำไว้ก่อนเลยนะครับว่า mod นี้มัน เป็น mod ฟรีนะครับ ปกติการที่เราใช้ mod อ่ะมันจะเป็นเหมือนกับพวกโปรแกรมพ่วงมาใช่ปะถ้าเราหาจากใน YouTube อันดับหนึ่งเลยเราพิมพ์คำว่า Hollow Knight Silksong ในนี้นะครับใน Google ก็ได้Hollow Knight Silksong mod ไทยแล้วเรากด Enter ไปเลย โอ้ยเดี๋ยวผมพิมพ์ผิดนี่หว่า แป๊บนึงนะ Hollow Knight Silksong โอเค แล้วเราเลื่อนลงมานะครับ ให้ไปดูที่ เว็บของ Nexus นะครับ Nexus เนี่ยเป็นเว็บโดย mod นัก mod โดยเฉพาะเลย แล้วเราก็คลิกไปที่ว่า Hollow Knight Silksong ไทย Translate โอเค พอได้หน้าต่างนี้มาแล้วให้ไป ที่ตรงนี้ครับเนี่ยสำหรับ mod ไทยล้วน คลิกเลย พอคลิกมาแล้วจะขึ้นหน้าต่างให้ดาวน์โหลด ผมขอย้ำในเว็บนี้หน่อยนะครับ ก็คือต้องสมัครนะครับ ไม่จำเป็นต้องสมัครพรีเมียมก็ได้นะครับ เป็นสมัครเป็น user ธรรมดาก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่สมัครมันจะไม่ให้เราโหลดนะครับ พอเราสมัครเสร็จแล้วก็กดมาตามนี้ แล้วมันก็รอโหลด พอโหลดแล้วเราก็มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นให้คลิกตรงคำว่า click here นะครับ เนี่ยหากคุณดาวน์โหลดแล้วมันมีปัญหากดคลิกตรงนี้เพื่อกด manual โอเค ผมจะดาวน์โหลดไปที่ นี้แล้วกัน พอขึ้นมาปุ๊บเราก็เปิดไฟล์ที่เป็นที่เราเซฟไว้ครับ อันนี้มันจะขึ้น Hollow Knight Silksong Full Translate และให้เราเปิดไฟล์เกมที่เป็น Steam ขึ้นมานะครับ ผมเป็นตัวนี้นะ คลิกขวาไปที่ Hollow Knight Silksong ไปที่ คุณสมบัตินะครับ แล้วไปต่อที่ไฟล์ ที่ติดตั้งเกมไว้แล้ว แล้วกด ทางขวามือมันจะมีคำว่าเปิดหาพอเปิดปุ๊บ เราจะเจอไฟล์ นี่ครับ ไฟล์ที่เก็บ Hollow Knight Silksong อยู่ แล้วก็ก๊อปทั้งหมดนี้ แล้วก็ลากลงไปเลย พอลากลงไปแล้วก็ทับทั้งหมดครับ พอมันทับทั้งหมดเราก็เข้าเกม เดี๋ยวผมจะลอง test การเข้าเกมให้ดูว่า มันใช้ได้หรือเปล่า เรียบร้อย เราลองเข้าเกมดู รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าคอมผมมันก็ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะจ๊ะ ยังไม่ได้เสียบมาไอ้จอยเลย โอเค ทีมเชอรี่ เรียบร้อยครับขึ้นภาษาไทยแล้วเกมนี้บันทึกข้อมูลโดยอัตโนมัติในบางจุดกรุณาอย่าเปิดซอฟต์แวร์หรือขณะ อย่าพับหน้าต่างมันนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมนะครับว่ามันแปลเยอะหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าแปล 100% แล้วนะ โอเคเริ่มเกม เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่างของตัว UI กันก่อนนะครับ อาจจะมีบางช่องที่ดูแบบขัดหูขัดตาหน่อยนะครับแต่มัน ก็ยังถือว่าโอเคนะครับใน แบบ แอปที่เป็น mod ที่ใช้ฟรีอันนี้ก็แปลครบนะครับเนี่ยอย่างเช่นเนี้ยสตรอเบอรี่น้ำหวานวิน เทจแล้วก็เนื้อแผ่นของผู้โดยสารเนี่ยครับ ส่วนนี่ก็นี่ฮะมี แผนที่นี่แปลครบหมดแล้วแต่ มันอาจจะแปลแบบเหมือนกับเป็นอันนั้นไปหน่อยนะแปลเป็นไทยไปเลยอะอย่างเช่นคำว่า แดนขาวเงี้ยมันก็จะเป็นไว้อะไรสักอย่างมั้ง โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบคลิปไว้เท่านี้แล้วสำหรับใครที่ถูกใจนะครับหรือไม่ก็ทำได้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพราะว่าผมจะไลฟ์เกมนี้ทุกๆวันอยู่แล้วสำหรับวันนี้ผมซีเกอร์ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย
รับชมคลิปเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ